แล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ Cynic Fan Team นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่น DMC Devil May Cry part ที่ เท่าไหร่วะ 14 หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ไม่เคยนับ ก็โอเคเรามาสืบสานในเรื่องต่อจาก part ที่แล้วนะครับหลังจากที่เรามา
Your turn, Barbie.
แน่หลังจากที่เรา ท้าไว้นะครับ
This is exactly the opportunity I've been
แล้วผมก็ได้จบ part นั้น ก็มันก็จบจริงๆแหละมันจบ
for.
เอง
Come on, baby, let's make Daddy
อันนี้เป็น first play ผมนะผมยังไม่เคยเล่น เหมือนกับว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้มันเป็นปีศาจนะทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วแหละ
playtime.
โอเคเหมือนกับว่ายังไงล่ะเราต้องมาสู้กับบอสบอสก็คือไอ้นี่นะ ตักแม่งมันเป็นไปได้ยังไง
You know, I've been looking for a chance to unwind.
อุ้ยเหี้ยน่ารังเกียจไอ้สัส อุ้ยตัวเหี้ยแล้วนะ งานนี้สงสัยเราต้องใช้อันติเยอะๆแล้วล่ะครับ ไม่งั้นแม่งชนะไม่ได้ชัวร์หรือชนะได้ โอ้โหแม่ง ตัวส้นตีนอะไรวะเนี่ย หัวเราะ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 ดีใจพ่อตายอะฮะ อะไรวะมัสดัสสปาร์ โกทุย
Now there is a face only a mother could love.
กูมึงนึกว่ากูกลัวมึงตายห่าโอ้โอ้มีการ เย็ดตัวผู้หญิงมาแล้ว เข้าไปซ้ำกันในนั้นแน่เลยจะเข้าไปซ้ำกันใช่ไหม อีสัตว์ อือหือโดนเลย เฮ้ยเฮ้ยอีสัตว์ เฮ้ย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  เฮ้ยอือหือ เราต้องฟันแขนคนทีละข้างมัน โอ้โห ไม่ไหวจริงๆเว้ย เฮ้ยเฮ้ยฟันตีนมันฟันตีนฟันตีน ฟันตีนฟันตีนมันฟันตีน อุ้ยเชี่ยหายตัวได้ไอ้สัสพอมึงเฮ้ยอือหือ มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยอือหือแค่หลบไม่เก่งเลยรู้ละ โอ้ รอให้อันตีกูเปิดได้ก่อน ฟันอันนี้ระหว่างนี้นะฟันไอ้พวกนี้ก่อน เฮ้ยอือหือ จริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ไอเทมก่อน ใช้เลยครับใช้เลยไม่งั้นแม่งไม่ไหว เฮ้ยอือหือเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโอ้โหไม่เกือบเลย ไฟไอ้เหี้ยอือหืออีควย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  part นี้แม่งคำหยาบเยอะชิบหาย เอ้ยเฮ้ยอือหือ เอ้ย ซิงซิงเฮ้ยปัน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 เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮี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 ย กูรู้ไม่ต้อง เอ้ยกูรู้ทักษะมึงแล้วกู มึงเสร็จกูโอ้โหเฮ้ยจ้ะเฮ้ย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 เรียบร้อยครับเรียบร้อยเสร็จไปข้างนึง เอาละงานนี้เล็บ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 ดีสัตว์เล็บ ฟันทำไมไม่รู้ เฮ้ยดึงออกมาเกือบแล้วเกือบแล้ว เตะเตะ เอาไอสัตว์งงงงงงงเลยงงเลยงงงงเล็บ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 ไอสัตว์เปิดติเปิดติ เล็บเล็บ อือหืออือหืออือหือ อันติมึงใส่กู โอ้ย เสียเอ้ยเปิดไฟดิสโก้ทำไมวะ ไม่เข้าใจมึงจริงๆอ๋อไส้ไหลนะ โอ้ยกูกลัวมึงตายห่านะ เฮ้ยเฮ้ยมึงจะทำอะไรมึงไม่ต้องกูรู้หนทางมึงแล้วหนทางยังอีกแสนไกลโอ้ย เชี่ย เล็บเล็บหน้าแม่ง เอ้ย เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย มองแม่งไม่เห็นเลยครับ ฟันตูดแม่ง ไอ้สัตว์ เล็บเล็บเล็บ เล็บเล็บเล็บ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยจ้า มึงไม่ต้อง มึงไม่ต้องกูรู้หนทางกูบอกแล้วกูรู้หนทางมึงไอ้สัตว์ เชี่ยตายเลย ฮีเบบี้เดอะเฟิร์สไอ้พ่อมึง แม่งต้องใช้แล้วครับไม่ได้จริงๆครับ แม่งไม่งั้นเดี๋ยวตาย ฟันตูดมาเนี่ย กูรู้หนทางแต่มึงจะล้อมละลาย ล้อมละลายสลายหายไปหัวใจที่เคยเข้มแข็งมันนานมึงไม่ต้องอะไรมึงจะให้กูฟังเพลงมึงเหรอไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ยจ้ะ เอ้ย เกือบแล้วกู อันโอ้โห เล็บมึงก่อนเล็บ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  มึงเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรสัตว์มึงเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต็มเต็มแล้วกู ตาย อีกกี่รอบมึงจะตายไหม ไอ้สัตว์ เออนั่นแหละนั่นแหละดึงมันออกมาดึงมันออกมา
I said get out here and fight me, monster!
อ๋อมึงตาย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 มึงกูแค้นมึงมาละไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
Baby, get me back in! What happened?
เชี่ยละ กูตายแน่เลยวะ เฮ้ย ผ่าตูดมัน ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร ทำเหี้ยอะไร ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร งานนี้มึงเสร็จกูแน่ เฮ้ยเฮ้ยงงสั่งตะเบส ซอกเสด็จเบเชส
You make
ดึงออกมา ซอกเสด็จเบชิตแน่มึง ซอกเสด็จเบเชสโอ้โห เป็นไงล่ะมึง มึงมาแหย่มกับดันเต้ผู้พิฆาตปีศาจไม่ได้หรอกเว้ยนี่ เอาไง จงร้องขอคำพิพากษาจากข้า
Get up.
เฮ้ยลุกขึ้น
I'm not gonna kill you or Mundus' spawn.
กูยังไม่คิวมึงตอนนี้
I'll let you both live if you do
อุ้ย
exactly as I say.
ใครส่งไลน์มาวะแป๊บนึงนะครับ
I swear,
อะไรเนี่ย
I'm nothing without this
ใครส่ง
brat.
ไลน์มา
Now pull yourself together.
No please อุ้ย เพลงใหม่ EXO แล้วไงกูไม่ฟังเพราะกู ไม่ชอบ
Thanks for getting in touch, Mundus. Sorry it took me so long to get back.
เนี่ย มันคุย
Regarding your trade offer, I'd like to suggest a counter proposal.
Regarding อะไรของมัน วะไม่รู้จักเว้ย
The life of the girl,
นี่เมียมึงอยู่ในกำ มือกูแล้วไอสัตว์มึง
the life of your child.
เอาไงวะ ถ้าเกิดว่ามึงไม่ออกมามึงไม่ปล่อยพี่กูมาหรืออะไรมาเอ้ยไม่ใช่ดิว่าพี่เราก็อยู่นู่นดิ เฮียเอ้ย ย่าก็จบกันไปแล้วนะครับกับ part นี้แม่งเหนื่อยเหี้ยวงตรงลุ้นชิบหาย yes เกต double S ด้วย ใช้เวลาเคลียร์ไปทั้งหมด4นาที ยังไม่เคยตายสักครั้งเลยนะครับแต่ใช้ item ไป2อัน เนี่ยก็ต้องโดนลบคะแนนแต่ death 0ครับผมเกต double S yes เค เอาละครับเจอกัน part ต่อไปครับแล้ว part ต่อไปเด็กหนุ่มดันเต้ของเราจะทำยังไงต่อก็ติดตามชมด้วยครับสวัสดีครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> รอเล่น